พอดีเราได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศโปแลนด์เมื่อปีที่แล้ว และได้ไปเจออะไรที่แปลกมาก จนทำให้เราจำได้แม่นยำทุกรายละเอียดจนถึงวันนี้ บางคนอาจจะคิดว่าเราน่าจะรีบออกจากที่นั่นทันที แต่ความอยากรู้อยากเห็นของเรากลับทำให้เราอยากรู้ต่อไปเรื่อยๆ จนได้ค้นพบสิ่งที่ไม่น่าจะมีใครเจอมาก่อน
ตอนนั้นเราวางแผนจะไปเที่ยวโปแลนด์สัก สามถึงสี่ วัน เลยต้องหาที่พักที่ไม่แพงเกินไป แต่ก็ต้องสะดวกสบายพอสมควร เลยเข้าไปดู Airbnb เหมือนทุกครั้งที่เดินทาง พอเราเลื่อนดูไปเรื่อยๆ ก็เจอที่พักแห่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นบ้านเก่าแก่สมัยศตวรรษที่ สิบเก้า อยู่ในเขตเมืองเก่าของคราคัฟ ภาพถ่ายในโฆษณาดูสวยงามมาก มีเสน่ห์แบบโรแมนติกยุโรป เจ้าของชื่อมาเร็ก เป็นคนโปแลนด์ อายุประมาณ ห้าสิบ กว่า พูดภาษาอังกฤษได้คล่อง รีวิวก็ดีมาก สี่จุดแปด ดาว จากผู้เข้าพักกว่า สองร้อย คน ราคาก็ไม่แพงเกินไป คืนละ สองพัน บาทเศษๆสำหรับห้องใหญ่ที่พักได้ สี่ คน แต่เราไปแค่คนเดียว เลยคิดว่าคุ้มมาก พอจองเสร็จ มาเร็กก็ส่งข้อความมาให้ทราบรายละเอียดต่างๆ บอกว่าเขาจะไม่อยู่ช่วงที่เราไปพัก เพราะต้องไปทำงานที่เยอรมนี แต่จะฝากกุญแจไว้ในกล่องรหัสหน้าบ้าน และมีคำแนะนำการใช้งานทุกอย่างส่งมาให้แล้ว ฟังดูธรรมดามาก ไม่มีอะไรผิดปกติ
เราไปถึงคราคัฟตอนเย็น ประมาณหกโมงเศษๆบ้านหลังนั้นอยู่ในซอยเล็กๆ ค่อนข้างเงียบ รอบข้างเป็นบ้านเก่าแก่เหมือนกัน บ้างก็มีคนอยู่ บ้างก็ดูเหมือนจะว่างเปล่า บ้านของมาเร็กเป็นบ้านสองชั้น สีเหลืองอ่อน มีระเบียงเล็กๆหน้าบ้าน ดูมีเสน่ห์มาก แต่พอเดินใกล้ๆ ก็รู้สึกว่าเก่าจริงๆ สีทาผนังหลุดลอกบางจุด หน้าต่างไม้เก่าๆ ดูเหมือนจะมีอายุมากมาย เราเปิดกล่องรหัสตามที่มาเร็กบอกไว้ เอากุญแจออกมา แล้วเปิดประตูเข้าไป ข้างในมีกลิ่นแปลกๆ เหมือนบ้านเก่าที่ปิดมานาน กลิ่นชื้นๆ ผสมกับกลิ่นไม้เก่า แต่ก็ไม่ได้เหม็นหรือรำคาญอะไร เพียงแต่รู้สึกได้ถึงความเก่าแก่ของตัวบ้าน ชั้นล่างมีห้องนั่งเล่นใหญ่ ติดกับห้องครัวแบบเปิด เฟอร์นิเจอร์เป็นแบบโบราณ มีโซฟาหนังเก่าๆ โต๊ะไม้สีเข้ม ตู้หนังสือสูงเต็มไปด้วยหนังสือเก่า หลายเล่มเป็นภาษาโปแลนด์ บ้างก็เป็นภาษาเยอรมัน บรรยากาศรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปหลายสิบปี ห้องนอนอยู่ชั้นสอง มีเตียงใหญ่นอนสบาย
สิ่งที่สังเกตได้คือ ทั่วบ้านมีรูปถ่ายเก่าๆแขวนอยู่เยอะมาก รูปคนในครอบครัวสมัยก่อน รูปผู้หญิงผู้ชายในชุดเก่าๆ มีทั้งรูปขาวดำและรูปสีที่ซีดจาง ดูเหมือนจะถ่ายตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้ หน้าตาคนในรูปดูจริงจัง ไม่ค่อยยิ้ม เหมือนแบบที่เราเห็นในรูปเก่าๆทั่วไป วันแรกก็ผ่านไปปกติดี เราออกไปเที่ยวตลาดเก่า ปราสาทเวเวล แล้วก็กลับมาพักผ่อน ตอนกลางคืนก็นอนหลับสบาย ไม่มีอะไรแปลกๆ เรื่องแปลกเริ่มขึ้นในวันที่สอง เราตื่นเช้ามาก รับประทานอาหารเช้าที่ห้องครัว พอกำลังจะเปิดตู้เย็นเอาน้ำออกมาดื่ม ตู้เย็นเครื่องเก่าเสียงดังมาก พอเราดึงออกมา มันเลื่อนออกมาเยอะกว่าปกติ เราเลยลองดูว่าทำไม ปรากฏว่าตู้เย็นไม่ได้ติดผนังแน่น มีช่องว่างอยู่ประมาณ สิบ เซนติเมตร เราเลยลองเอามือสอดลงไปดูข้างหลัง คิดว่าอาจจะมีอะไรตกหล่นลงไป แต่ที่คาดไม่ถึงคือ เราไปจับโลหะเย็นๆ เหมือนมือจับประตู ด้วยความอยากรู้ เราเลยลองเลื่อนตู้เย็นออกมาดู ใช้แรงมากพอสมควร เพราะตู้เก่าหนักมาก พอเลื่อนออกมาได้ ก็พบว่าข้างหลังมีประตูเล็กๆ ซ่อนอยู่ ประตูไม้เก่าสีเข้ม มีมือจับทองเหลืองด้าน ดูเหมือนจะเก่ามากๆ แต่ไม่เป็นสนิม ตอนแรกเราลังเลว่าจะเปิดดูหรือไม่ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นห้องเก็บของส่วนตัวของเจ้าของบ้าน แต่ในคำแนะนำที่มาเรกส่งมาให้ เขาไม่ได้บอกว่าห้องไหนห้ามเข้า แค่บอกให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านตัวเอง เราเลยตัดสินใจลองเปิดดู ประตูเปิดได้ง่ายๆ ไม่ติดขัด ข้างในมืดสนิท มีกลิ่นอับๆ เหมือนห้องที่ปิดมานาน เราเปิดไฟมือถือส่อง เห็นบันไดไม้เก่าๆ ลาดลงไปข้างล่าง ขั้นบันไดแต่ละขั้นดูแข็งแรงดี แต่มีฝุ่นเกาะเยอะมาก เราคิดว่าน่าจะเป็นห้องใต้ดินธรรมดา อาจจะเป็นห้องเก็บของหรือห้องซักผ้า ก็เลยตัดสินใจลงไปดู เดินลงไปทีละขั้น ระวังระวัง เพราะกลัวบันไดจะเก่าเกินไป พอลงไปได้ประมาณ สิบห้า ขั้น ก็ถึงผืนห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินกว้างกว่าที่คาดไว้มาก กว้างประมาณเท่าห้องนั่งเล่นชั้นบน เพดานค่อนข้างสูงประมาณ สองจุดห้า เมตร ผนังเป็นอิฐเก่าไม่มีการทาสี ดูดิบริบ มีเสาค้ำยันกลางห้องหนึ่งเสา ทำด้วยไม้เก่าสีเข้ม ที่ทำให้เราตกใจคือ บนผนังห้องนี้มีรูปถ่ายแขวนอยู่เป็นแถวๆ เยอะมาก ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูป เป็นรูปขาวดำทั้งหมด ดูเหมือนจะถ่ายสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีทั้งรูปคนเดียว รูปกลุ่มคน รูปครอบครัว แต่สิ่งที่แปลกคือ คนในรูปพวกนี้ดูไม่เหมือนคนธรรมดา หน้าตาดูเครียด หวาดกลัว บางคนมีแผลที่หน้า บางคนมีเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง บางรูปมีคนยืนหลายคน แต่ดูเหมือนจะไม่รู้จักกัน เหมือนถูกรวมกลุ่มมาถ่ายรูป ใต้รูปแต่ละรูปมีป้ายเล็กๆ เขียนด้วยลายมือ เป็นภาษาเยอรมันและโปแลนด์ เราอ่านไม่ออก แต่มีตัวเลขกำกับด้วย เหมือนเลขรหัส หรือเลขลำดับ เช่น โยฮัน เอ็ม หนึ่ หนึ่งเก้าสี่สาม สองสี่เจ็ด หรือมาเรียเค หนึ่งเก้าสี่สี่ แปดเก้าหนึ่ง มุมหนึ่งของห้องมีโต๊ะไม้เก่า มีเอกสารวางอยู่เยอะมาก กระดาษสีเหลืองเก่าๆ มีตราประทับต่างๆ มีทั้งเอกสารที่เป็นภาษาเยอรมัน โปแลนด์ และภาษาอื่นๆ ที่เราดูไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร ดูเหมือนเอกสารราชการสมัยก่อน สิ่งที่ทำให้เราขนลุกคือ เราเห็นกล่องเหล็กเล็กๆ วางอยู่หลายกล่อง เราลองเปิดกล่องหนึ่งดู ข้างในมีแหวน สร้อยคอ นาฬิกาพกเก่าๆ แว่นตา และของเล็กๆ น้อยๆ อีกหลายอย่าง ทุกอย่างดูเก่ามาก และมีป้ายกำกับเหมือนรูปถ่าย กล่องอีกใบมีจดหมายพับเก็บไว้หลายฉบับ เราลองเปิดดูจดหมายหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาโปแลนด์ เราอ่านไม่ออก แต่ดูจากลายมือเก่าๆ และกระดาษที่เหลือง น่าจะเป็นจดหมายเก่าอายุหลายสิบปี ที่มุมอีกข้างหนึ่ง มีตู้หนังสือเล็กๆ เต็มไปด้วยสมุดบันทึกและแฟ้มเอกสาร เราลองหยิบดูสมุดหนึ่งเล่ม เต็มไปด้วยชื่อคน ที่อยู่ วันที่ และตัวเลข เขียนด้วยลายมือที่ชัดเจน เป็นระบบระเบียบมาก เราใช้เวลาอยู่ในห้องใต้ดินนั่นประมาณสองชั่วโมง ศึกษาดูรูปถ่าย เอกสาร และของต่างๆ ทำให้เราเริ่มสงสัยว่า ห้องนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมถึงมีรูปถ่ายคนแปลกหน้าเยอะขนาดนี้ และทำไมของส่วนตัวของคนอื่นถึงมาอยู่ที่นี่ เราลองใช้ Google Translate แปลข้อความบางข้อความในเอกสาร พอแปลได้บ้างแล้ว เราก็เริ่มได้ภาพคร่าวๆ ว่านี่น่าจะเป็นบันทึกของใครบางคน ที่เก็บรวบรวมข้อมูลคนต่างๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีข้อความหนึ่งที่แปลได้คือ หายไปจากเขตเกตโต วันที่ สิบห้า กันยายน หนึ่งเก้าสี่สาม อีกข้อความหนึ่งคือ ครอบครัวส่งค้นหาไม่พบร่องรอย เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเก็บหลักฐาน หรือบันทึกเกี่ยวกับคนที่หายไปในช่วงสงคราม อาจจะเป็นการทำงานของใครบางคนที่พยายามค้นหาคนหาย หรือบันทึกประวัติของเหยื่อสงคราม แต่สิ่งที่ทำให้เราขนลุกคือ เราเห็นรูปถ่ายบางรูปที่ดูใหม่กว่า ไม่ใช่สมัยสงคราม รูปคนเอเชีย รูปคนอเมริกัน รูปคนที่แต่งตัวแบบสมัยใหม่ พร้อมกับป้ายเล็กๆ ที่เขียนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า สองพันหนึ่ง สองพันสิบ เราก็เริ่มสงสัยว่า ห้องนี้ไม่ได้เป็นแค่บันทึกประวัติศาสตร์ แต่อาจจะมีใครบางคนยังใช้งานอยู่ ตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ด้วยความอยากรู้ เราเลยถ่ายรูปเก็บไว้หลายรูป แต่ไม่ได้เปิดแฟลชเพราะกลัวเสียง พอถ่ายเสร็จเราก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจากห้องใต้ดิน ปิดประตูและเลื่อนตู้เย็นกลับเข้าที่เหมือนเดิม ตอนนั้นเวลาเที่ยงแล้ว เราเลยออกไปเที่ยวต่อตามปกติ แต่ตลอดวันนั้นใจไม่สบาย เพราะคิดแต่เรื่องห้องใต้ดิน เราลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ในอินเทอร์เน็ต แต่หาไม่เจออะไร กลางคืนนั้นเรานอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะอยากรู้ว่าห้องนั้นคืออะไรกันแน่
เราคิดจะถามมาเรกโดยตรง แต่ก็ลังเลว่าจะพูดยังไง เพราะเราเข้าไปในห้องที่เขาไม่ได้บอกให้เข้าไป วันสุดท้ายก่อนจะกลับ เราตัดสินใจลงไปดูห้องใต้ดินอีกครั้ง เพื่อดูรายละเอียดที่ยังไม่ได้สังเกต เราเปิดไฟฉายมือถือ เดินลงไปอีกรอบ พอลงไปถึงแล้ว เราสังเกตว่าโต๊ะทำงานมีเอกสารใหม่วางอยู่ เอกสารที่เมื่อวานยังไม่มี เราเดินไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่าเป็นรายชื่อผู้เข้าพัก Airbnb ในบ้านหลังนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ชื่อของเราก็อยู่ในรายชื่อนั้นด้วย พร้อมกับข้อมูลว่าเราจากไทยเข้าพักวันที่เท่าไหร่ และที่ทำให้เราตกใจมากคือ มีรูปถ่ายของเราที่นอนหลับด้วย เหมือนใครบางคนแอบมาถ่ายตอนกลางคืน ตอนนั้นเราตัวสั่นไปหมด เราเข้าใจแล้วว่า ห้องนี้ไม่ใช่ห้องเก็บหลักฐานประวัติศาสตร์ แต่เป็นห้องที่ใครบางคนใช้เก็บข้อมูลผู้เข้าพักอย่างลับๆ เรารีบถ่ายรูปหลักฐานที่เห็น แล้วรีบวิ่งขึ้นไปข้างบน เก็บของให้เร็วที่สุด และออกจากบ้านทันที แม้ว่าจะจองไว้อีกหนึ่งคืน แต่เราไม่กล้าอยู่ต่อ เราไปหาโรงแรมใหม่ แล้วส่งข้อความถามมาเรกเรื่องห้องใต้ดิน แต่เขาไม่ตอบกลับมาเลย หลังจากนั้นไม่นาน โปรไฟล์ของเขาใน Airbnb ก็หายไป รายการให้เช่าบ้านหลังนั้นก็ถูกปิดไป
จนถึงวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามาเร็กคือใครกันแน่ เขาทำอะไรกับข้อมูลผู้เข้าพักพวกนั้น หรือห้องใต้ดินนั่นใช้ทำอะไรจริงๆ เราเคยลองติดต่อตำรวจท้องถิ่น แต่เขาบอกว่าต้องมีหลักฐานมากกว่านี้ และเขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เพราะเราไม่รู้จักที่อยู่ที่แน่นอน หรือชื่อจริงของเจ้าของบ้าน รูปถ่ายที่เราถ่ายไว้ยังคงอยู่ในมือถือ เป็นหลักฐานเดียวที่เรามี บางครั้งเราก็สงสัยว่าเคยมีผู้เข้าพักคนอื่นไปเจอห้องใต้ดินนั่นบ้างหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นคนแรกที่เจอ ที่แน่ ๆ คือ หลังจากเหตุการณ์นั้น เราไม่เคยกล้าพักที่ไหนแบบเดี่ยวๆอีกเลย และทุกครั้งที่เข้าไปในที่พักใหม่ เราจะต้องตรวจดูทุกมุม ให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีอะไรแปลกๆ บางคืนเราก็ยังฝันถึงห้องใต้ดินนั่น ฝันถึงรูปถ่ายคนแปลกหน้าเหล่านั้น และคำถามที่ไม่มีคำตอบว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ และตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแล้ว
เรื่องนี้เราไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน เพราะกลัวคนจะไม่เชื่อ แต่วันนี้เราคิดว่าน่าจะเล่าให้ฟัง เผื่อใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้าง หรืออาจจะมีใครรู้ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง สิ่งสำคัญที่เราอยากจะฝากไว้คือ ถ้าใครไปเที่ยวต่างประเทศ และไปพักที่ไหนแล้ว เจออะไรแปลกๆ อย่าเพิ่งตื่นเต้นหรืออยากรู้จนเกินไป ให้คิดถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นอันดับแรก และถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปคนเดียว ประสบการณ์ในครั้งนั้นทำให้เราเรียนรู้ว่า โลกนี้ยังมีความลึกลับ และสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมาย และบางครั้งความอยากรู้อยากเห็น ก็อาจจะนำพาเราไปเจอกับสิ่งที่ไม่ควรจะเจอ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าความจริงในห้องใต้ดินนั่นคืออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มันเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อการเดินทางไปตลอดกาล